พามาเดินตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดขายของสด มีผักมากมาย ครับผม ของกินมากมายนะครับผม ซื้ออะไร ในการ
ได้แล้วกับข้าวไม่ได้นั่นแล้ว
ได้อะไรโอ้ในข้าว ฮะ โอ้คอห่อหมกนะครับ หกศูนย์ห้า
อืมมีใบเดียว
อะไร
อยู่ตรงนั้นน่ะเต็มเลยนะ
มาเดินผลไม้นะครับต่างๆ ลอตเตอรี่ก็มี <laughs> แตงโมลูกใหญ่ๆนะครับ โอ้ขนมนะครับ ใต้ดิน ข้าวนะครับมากมาย เดินตลาดดูตลาด โอเคนะครับ